แอม แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยหรือยังน่ะ เสียงน้าพาพูดขึ้นในขณะที่แอมเข้าไปแต่งตัวข้างในบ้าน จ้าน้า แอมแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เมื่อแอมเอ่ยขึ้นในขณะที่ตัวเองกำลังผัดหน้า ปะแป้ง แต่งตัวใหม่ แล้วแอมก็เดินออกมาจากบ้านมาหาน้าพาที่กำลังนั่งรออยู่ที่หน้าบ้าน โอ้โห แอม ชุดสวยดีนะเนี่ย ชุดเพิ่งซื้อมาใหม่เหรอ จ้าน้า สวยจริงๆนะจ๊ะ สวยสิ แอมใส่ชุดไหนก็สวย แหมน้าพา ชมแอมจนแอมเขินไปหมดแล้วนะเนี่ย น้าพาก็สวยเหมือนกันละจ้ะ ชุดลูกไม้ สีชมพู สีแอมชอบเลยนะจ๊ะน้า น้าชอบสีชมพูน่ะ แล้วชุดลูกไม้ ชุดที่น้าใส่อยู่เนี่ย น้ากล้วยก็เป็นคนซื้อให้น้าเองนะ จริงเหรอจ๊ะน้า จริงสิ โอ้โห น้ากล้วยนี่ช่างเข้าใจเรื่องผู้หญิงจังเลยนะจ๊ะ แอมอะเริ่มรู้สึกอิจฉาน้าพาแล้วละที่มีคนซื้อเสื้อผ้าให้ใส่แบบนี้ แอมหยอกๆนะจ๊ะน้า แหม แอมดีใจด้วยนะจ๊ะ ที่มีสามีดีอย่างน้ากล้วยแบบนี้นะจ๊ะ จ้า แอมน่ะก็สวยเหมือนกัน น้าน่ะก็ได้ยินว่าน้ากล้วยน่ะจะซื้อเสื้อผ้าให้แอมด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อให้เมื่อไหร่ น้าก็คอยลุ้นๆอยู่เนี่ย แต่น้าคิดว่าถ้าน้าไปทำธุระวันนี้ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะแอม น้าอาจจะซื้อแทนน้ากล้วยก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะน้า แค่เสื้อผ้าแอมทุกวันนี้ก็เยอะเต็มตู้เสื้อผ้าแล้วจ้ะ ถึงขนาดกับเลือกไม่ถูกเลยว่าจะใส่ชุดไหนดี เสื้อผ้าเยอะมากจ้ะน้า แอมคงไม่รบกวนนะ ให้ซื้อเสื้อผ้าให้แอมหรอกนะจ๊ะ เกรงใจน้ากล้วยแล้วก็น้าพานะจ๊ะ โธ่แอม แอมทำไมช่างเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้นะ ดีแล้วล่ะ ถ้างั้นก็ขึ้นรถไป เรารีบไปกันเถอะ วันนี้นะจะไปธุระในเมือง กว่าจะเสร็จคงอีกนานน่ะ เผลอๆค่ำมืดถึงจะได้กลับมาบ้าน จ้าน้า น้าพาคนสวยแล้วก็แอมได้นั่งรถไปด้วยกันสองคน ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนิทสนม เมื่อแอมเห็นน้าพาเดินเข้าไปในห้องกระจก เหมือนออฟฟิศ มีคนมากมายหลายตากำลังนั่งรอคิวเพื่อทำธุระ แอมมองไปดูโดยรอบ ในระหว่างช่วงนั้น แอมเดินไปเรื่อยๆ ไม่คิดเลยว่าจะไปเจอผู้ชายคนคนหนึ่งหน้าตาเหมือนน้ากล้วยมาก จนแอมคิดว่าเป็นน้ากล้วยของแอมซะงั้น นึกไม่ถึงเลยว่าในโลกใบนี้จะมีคนหน้าตาเหมือนกัน เยอะแยะมากมาย จนบางครั้งแอมก็ดูไม่ออกเลยทีเดียว เมื่อแอมมองดูผู้ชายคนนั้นและเข้าใจผิดคิดว่าเป็นน้ากล้วย แอมก็รีบเดินเร็วตรงไปหาเขาโดยทันที ในขณะที่เขากำลังมองดูหน้าต่าง ชมวิวข้างนอก น้ากล้วย มาทำอะไรที่นี่เหรอจ๊ะ แอมคิดไม่ถึงเลยว่าจะมาเจอน้าอยู่ที่นี่น่ะ เมื่อแอมทักคนผิดคิดว่าเป็นน้ากล้วยของตัวเอง เมื่อผู้ชายรูปหล่อคนนั้นหันมามองแอม เขาทำหน้างงไปเลยค่ะ มีอะไรเหรอจ๊ะหนู อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ แค่จำคนผิดนะจ๊ะ คิดว่าเป็นน้ากล้วย เหรอจ๊ะ ไม่ใช่น้ากล้วยของหนูหรอกนะ นี่ผมพลนะครับ อ๋อ จ้า ขอโทษทีนะจ๊ะ ที่ถามผิดคนนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกหนู ถ้างั้นหนูขอตัวนะจ๊ะ แววตาของผู้ชายคนนั้นมองแอมดูแปลกๆค่ะ เหมือนเขาจะสนใจแอมและอยากจะพูดคุยกับแอมต่อซะงั้น แอมเขินอายเขาจนหน้าแดงก่ำ ทำตัวไม่ถูกที่ทักคนผิด แอมเดินหันหลังให้กับเขามา และกะว่าจะเดินหนีเขาให้โดยเร็วที่สุด แล้วไปนั่งเพื่อตั้งสมาธิตัวเองให้กลับคืนมา แอมรู้สึกว่าตัวเองหน้าแตก และอายผู้ชายคนนั้นมาก อยู่ๆก็มีเสียงผู้ชายคนนั้นเอ่ยขึ้นตามหลังแอม เดี๋ยวเดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งไปสิ มีอะไรเหรอจ๊ะน้า แอมหยุดเดิน แล้วหันไปมองดูเขาอีกครั้ง เขาผู้ชายคนนั้นยิ้มให้แอมค่ะ แอมไม่คิดเลยว่ารอยยิ้มของเขาจะดูดี และมีลักยิ้มที่น่ารักสักขนาดนั้น แอมหลงในรอยยิ้มของเขา ในช่วงขณะนั้น แอมยิ้มเก้อ สายตาแอมมองไปที่เขา เขาค่อยๆเดินเข้ามาหาแอมอย่างช้าๆ ผู้ชายรูปร่างสูง รูปร่างเหมือนน้ากล้วย ยังบอกไม่ถูกยังไงไม่รู้ คนอะไรหน้าตาเหมือนกันชะมัด หนูมาทำอะไรอยู่ที่นี่น่ะ อ๋อ หนูพาน้าของหนูเข้ามาทำธุระข้างในตึกนี้นะจ๊ะ อ๋อ แล้วน้าล่ะจ๊ะ มาทำอะไรที่ตึกนี้ล่ะจ๊ะน้า อ๋อ น้าก็มาทำธุระเหมือนกันนั่นแหละ แต่ธุระของน้าน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้าว แล้วน้าทำไมยังไม่กลับอีกล่ะจ๊ะ อ๋อ น้ายังไม่รีบน่ะ น้าเห็นวิวข้างนอกมันสวยดี น้าเลยอยากจะชมวิวอยู่ข้างบนตึกนี้ครู่หนึ่ง แล้วอีกหน่อยก็ว่าจะกลับแล้วล่ะ อ๋อเหรอจ๊ะ น้านี้หน้าตาคลับคล้ายคลับคาเหมือนน้าของหนูจังเลยนะจ๊ะน้า เหรอ ยังมีคนหน้าตาคล้ายๆน้าอยู่เหรอ ใช่จ้ะ จนแอมทักคนผิดซะอย่างนั้น น้าคงจะดูแอมตลก และแอบหัวเราะแอมใช่ไหมล่ะ เปล่าหรอก น้าก็แค่มองว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักก็เท่านั้นเอง ว่าแต่หนูชื่อแอมใช่ไหม ใช่จ้ะ หนูชื่อแอม พาน้าสาวมาทำธุระข้างในตึกนี้นะจ๊ะ คงอีกนานกว่าจะได้กลับ แล้วแอมอยากจะไปเปิดหูเปิดตาแถวๆนี้บ้างไหม คงไม่หรอกจ้ะ แอมกะว่าจะรอน้าอยู่แถวๆนี้ละจ้ะ จะได้เห็นน้าด้วย แล้วน้าของหนูก็จะได้เห็นหนูด้วยนะจ๊ะ ไม่เป็นไร ถ้างั้นไว้มีโอกาส ไว้ค่อยมากินข้าวด้วยกันก็แล้วกันนะ จ้ะ น้าเข้าใจนะ ว่าคนเราเพิ่งจะรู้จักกัน มันเป็นเรื่องที่อึดอัด และเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ดีแล้วล่ะที่แอมไม่ไปไหนกับใคร มักง่าย คนแปลกหน้า รู้หน้าไม่รู้ใจ ดีแล้วล่ะที่แอมระวังตัวเอง ไม่คิดใจอ่อนหวั่นไหวกับคนง่าย ก็จริงนะจ๊ะ คนเพิ่งจะรู้จักกัน แล้วบังเอิญมาเจอกันแบบนี้ ใครจะไปเชื่อใจล่ะจ๊ะน้า เอาอย่างนี้ดีไหม น้าจะให้เบอร์ของน้าไว้แล้วกันนะ เผื่อวันใดวันหนึ่งแอมอยากได้คนปรึกษาน่ะ จ้ะ จากนั้นน้าพลผู้รูปร่างหนาหล่อเข้มคนนี้ได้นำเบอร์ไว้ให้แอมติดต่อไปภายหลัง แอมรับเบอร์กับน้าพลคนนี้ไว้อย่างไม่แน่ใจตัวเองสักเท่าไหร่ แต่เธอก็ขอรับเบอร์ของน้าพลไว้ก่อน จากนั้นน้าพลคนนั้นก็เดินหนีห่างจากแอมไปเลยทันที ด้วยความที่แอมไม่สบายใจสักเท่าไหร่ ที่ได้คุยกับผู้ชายแปลกหน้า ในเมื่อช่วงเวลาได้ผ่านไป แอมได้รอน้าสาวอยู่นานสองนาน น้าสาวก็เดินออกมาจากห้องกระจก แอม ธุระน้าเสร็จแล้วนะ ไปเรากลับบ้านกันเถอะ จ้ะน้า เมื่อแอมเดินออกมาจากตึกกับน้าพา แอมก็ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอน้าพล ผู้ชายแปลกหน้าที่เธอทักเมื่อตะกี้นี้อยู่ข้างหน้าตึก เขายังรอแอมอยู่ แอมพาน้าสาวขึ้นรถโดยทันที และหลีกเลี่ยงผู้ชายคนนี้ให้ได้มากที่สุด แอมรู้สึกกลัวๆยังไงบอกไม่ถูก น้าพามองแอมด้วยสายตาแปลกๆ แอมเป็นอะไรหรอ เปล่าจ้ะน้า แค่แอมรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะจ๊ะน้า รู้สึกไม่ดียังไงเหรอ เปล่าหรอกจ้ะน้า เรารีบกลับบ้านกันเถอะนะ แอมหิวข้าวแล้วนะจ๊ะ เมื่อแอมตัดบทไม่อยากจะให้น้ารู้เรื่องราวของผู้ชายคนนั้น กลัวว่าน้าพาจะเป็นห่วง แอมรีบขับรถออกจากตึกนั้นทันที ผู้ชายคนนั้นก็มองดูแอมโดยไม่ทิ้งห่าง เหมือนเขาจะตามแอมมาซะงั้น แต่เขาก็ไม่ตามค่ะ เขากลับยิ้มส่งท้ายและยกมือบายบายให้กับแอม ส่วนน้าพาเองก็เผอิญเหลือบไปมองดูเห็นผู้ชายคนนั้นกำลังยกมือโบกบายบาย ทำให้น้าพารู้แล้วว่าแอมรีบร้อนขนาดนี้หมายถึงอะไร น้าพามามองหน้าแอมอีกครั้ง แอมโกหกน้าเหรอ ผู้ชายคนนั้นใช่ไหม จะน้า น้ารู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ ก็เมื่อตะกี้เขาโบกมือบายบายแล้วยิ้มให้กับแอมน่ะ น้าเลยคิดว่าผู้ชายคนนี้กำลังมองแอมอยู่ใช่ไหม ใช่จ้ะน้า เขาก็ดูดีนะ จ้ะน้า แอมไปทักคนผิดนะจ๊ะน้า เลยทำให้เขารู้จักกับแอมนะจ๊ะ แล้วเขาก็ฝากเบอร์ไว้ให้แอมติดต่อเขาด้วยนะจ๊ะน้า แล้วเขาชื่ออะไรล่ะ ชื่อพลจ้ะน้า ดูท่าทางเขาออกจะนิสัยดีนะ คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง เมื่อน้าพาพูดแบบนี้ทำให้แอมนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง แอมนั่งคิดไปคิดมาบนรถแล้วก็ส่ายหน้ากลัวว่าใจตัวเองจะหวั่นไหวไปตามความรู้สึก ไปตามใบหน้าของผู้ชายคนนั้น แอมอยากจะลืมผู้ชายคนนั้น แล้วพยายามคิดเห็นน้ากล้วยของตัวเองเลยทันที และอยากจะขับรถถึงบ้านเร็วๆค่ะ เมื่อแอมกลับมาถึงบ้านพร้อมกับน้าพาอย่างปลอดภัย แอมลงรถและปิดประตูรถอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเดินเข้าบ้าน ด้วยการเดินเร็วของแอมทำให้น้าพาดูออก แอมรอน้าก่อนสิ เมื่อแอมเดินเร็วเข้าบ้านโดยไม่รอน้าพาเลย แอมเดินเข้าไปในบ้าน ก็เห็นน้ากล้วยนั่งอยู่ที่โซฟา รอแล้วซะงั้น น้ากล้วยมองมาที่แอม ด้วยหน้าตาที่ยิ้มสดใสทำให้แอมชื่นใจ และคลายอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเลยทันที ความรู้สึกของแอมในตอนนั้น เริ่มเย็นลงไปซะแล้ว เมื่อเห็นหน้าน้ากล้วย อ้าวแอม กลับมาแล้วเหรอ มานั่งกินขนมกับน้าสิ จ้ะน้า เมื่อแอมได้เดินเข้าไปนั่งใกล้ๆน้ากล้วย ในขณะที่น้ากล้วยกำลังกินขนมอยู่ และดูทีวี ในขณะเดียวกันน้าพาก็ยังไม่ได้เข้ามาข้างในบ้าน ไม่รู้ว่าน้าพาทำอะไรอยู่ที่หน้าบ้านทำให้แอมมีเวลากินขนมกับน้ากล้วย รอน้าพาอยู่หน้าทีวีซะงั้น แอมกินขนมอย่างเพลิดเพลิน ขนมหวานของน้ากล้วยที่นำมาฝาก มันช่างอร่อยสุดๆ แอมก็ชอบกินเมื่อขนมหวานของน้ากล้วย ช่างมีรสชาติอร่อยดีสุดๆ